ก็ภาพนี้เด็กก็สามารถนั่งไปถ่ายรูปได้นะครับจะมีที่บันไดขึ้นไปนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ นะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะครับโอ้โห ใหญ่สี่เท้านะครับก็เห็นว่านะครับสวยนะครับแต่ว่ามา ตอนนี้คงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ครับตัวนะครับ คล้ายๆกับป่านะครับก็สามารถที่จะ Dinosaur ชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ตัวนี้ครับ ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าทำโอเคครับที่นี่นะครับที่ด่านนอกนะครับ นะครับถือว่าตัวใหญ่นะครับนี่นะครับ ยังชื่ออยู่ข้างนอกครับอยู่ข้างหน้ายังไม่ได้อ่านนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับหางมีการเคลื่อนไหวนะครับสวยงามเนี่ย สะบัดกับเสาต้นหักนะ อย่าดึงลูกเดี๋ยวหักไม่มีใครดูอีก นะครับก็มาดูตัวนี้ครับใหญ่นะครับยาวนะครับจะเห็นได้ว่านะ ประมาณสัก เกือบ30 35นะความยาวจากหัวถึงปลายนะ ปลายนี่ถึงเกือบถึงเสาไปนะดีมันโค้งไปนะก็ถือว่าโอเคนะที่นี่ครับ คนเยอะแยะมากครับวันนี้เราวันเด็กนะครับวันนี้ตื่นตาตื่นใจกับ Dinosaur ครับหลายๆอย่างที่นี่ครับ ครับตัวนี้เรียกว่านะ อะไรเนี่ย เมอร์ซอรัสนะ ก็มีทั้งภาษาอังกฤษนะภาษาไทยแล้วก็ภาษาจีนนะครับ ขนาดไซส์ของมันนะครับก็ถือว่าโอเคนะตัวนี้นะฮะ ก็ฉากมุมนี้สวยงามนะครับก็อย่าลืมมาท่องเที่ยวได้มาเซอร์ฟิลได้นะครับนี่หาง อยู่ใกล้ๆผมเองนะฮะ โอ้โหนิ่มมากครับ มีโครงเหล็กอยู่ในตัวแผ่นเหล็กๆเป็นยางนะ ก็ถือว่าทำแบบอย่างดีนะฮะ